สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ เอฟ ซี แฟนหวยนะครับสำหรับในที่ในช่องหวยเด็ดจัดไปนะครับ ทุกทุกท่านกันเลยนะครับ ก็สำหรับล่าสุดเนี่ยเลขออกในวันพฤหัสนะครับเนาะวันพฤหัสที่สี่กันแล้วนะครับสี่นะก็ก็หวังว่านะครับสูตรนี้จะเข้าอีกเดินดีอีกแล้วกันนะครับ ก็ผ่านมาแล้วสามพฤหัสนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นเดือนกุมภาเดือนพฤษภาออกพฤหัสติดต่อกันสองพฤหัสนะครับอ่ะก็สูตรพฤหัสเนี้ยนะครับขอให้เข้าอีกแล้วกันนะครับ ซึ่งผมก็จะมาเอาในวันพฤหัสที่มันออกเลขคล้ายๆกันนะครับเนาะก็จะมีปีสี่สี่นะเนี่ยเอามาจากในสูตรนี้เลยนะครับ เปรียบเทียบนี้นะครับเนาะเพราะว่ามันเลขออกคล้ายๆกันนะก็เอาปีเดียวกันมานั่นแหละนะครับ ก็จะมันมีอยู่ปีสี่สี่นะครับเนาะอ่าปีสี่สี่แล้วก็อีก สองสาม ปีนะครับที่ที่ออกพฤหัสอยู่ที่สี่ห้าพฤหัสในปีเดียวนะครับอ่ะมีปีไหนบ้างนะครับ มีปีสี่สี่แล้วนะฮะก็จะมีในปีหกสี่นะครับสำหรับในปีหกสี่ ปีหกสี่นะครับออกพฤหัสอยู่สี่พฤหัสนะครับเนาะอ่ะก็พฤหัสแรกก็จะเป็นในที่ในศูนย์เก้า ศูนย์เก้าแปดห้า เก้าเจ็ดแล้วก็ห้าเจ็ดถัดมาพฤหัสที่สองเป็นสาม หกหนึ่งแปดศูนย์ เจ็ดนะครับแล้วก็ล่างเก้าสองถัดมาก็จะเป็นพฤหัสที่สามเป็นเก้า นะครับ อ่าอันนี้ปีปีปีหกห้าเนาะ อืมใส่ผิดปีอ่ะไม่เป็นไรนะครับเนาะอ่ะต่อมาก็ เก้าสองแล้วก็สาม สามสองนะครับแล้วก็แปดสาม นะครับแล้วก็พฤหัสที่สี่นะครับก็จะเป็นในที่นะครับสามเจ็ด ห้าแปดศูนย์ ห้านะครับล่างศูนย์แปดอ่ะอันนี้เป็นพฤหัสของปีหกห้านะครับก็จะมีในปีหกสี่นะครับอืมทีแรกว่าจะเขียนปีหกสี่อ่ะเอามาฝั่งนี้ก็ได้นะปีหกสี่นะครับพฤหัสแรกนี่ก็ออกไปนะครับในที่ในสี่ สี่ เจ็ดสอง สองเจ็ดศูนย์นะครับล่างศูนย์ห้า อ่าที่สองก็เป็นที่เจ็ดหนึ่งสาม ห้าหนึ่งเจ็ดนะครับแล้วก็สองเก้านะครับถัดมาก็จะเป็นในที่ศูนย์เจ็ดศูนย์ เนาะแล้วก็เก้าสาม ห้านะครับแล้วก็เก้าศูนย์นะแล้วก็พฤหัสที่สี่ก็จะเป็นในที่หกสาม นะครับเก้า สองสาม ห้าแล้วก็แปดสามเนาะมันก็จะมีอ่ะแปดสามนะครับ มันก็จะมีพฤหัสที่ห้าด้วยนะครับแต่แต่ก็ไม่เอานะครับเพราะว่าปีหกเจ็ดเนี่ยมันมีแค่สี่พฤหัสเนาะเพราะว่ามันไปสามแล้วนะครับเนาะอ่ะก็อันนี้ของปีนะครับ ปีหกเจ็ดเนาะ ปีหกเจ็ดพฤหัสแรกเป็นหก ศูนย์เจ็ดศูนย์หก สามล่างศูนย์เก้า ที่สองก็จะเป็นที่ในเก้าแปด ศูนย์หนึ่งหนึ่งหกแล้วก็หนึ่งเจ็ดนะครับที่สามก็จะเป็นที่ในสองศูนย์ ห้าหกเก้าศูนย์แล้วก็ หกศูนย์อ่ะนี่แหละนะครับ ก็ผ่านมาแล้วทั้งสามพฤหัสนะครับนำมาเปรียบเทียบกัน พี สี่ สี่ หก ห้า หก สี่ แล้วก็หกเจ็ดนะครับซึ่งเท่าที่ดูแล้วนะครับเนาะพฤหัสนะครับมันมักจะไปเอาพฤหัสแรกมาออกนะครับก็คือในหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยหลักสิบเนี่ย สิบล่างหน่วยล่างเนี่ยสามหนึ่งสามนี่อ่ะก็มาสาม นะครับอันนี้เหมือนกันเจ็ดห้าเจ็ดเนี่ยก็มาเจ็ด ศูนย์ศูนย์ห้านะครับศูนย์ศูนย์ห้าอ่ะเดี๋ยวนี้มาเจ็ดเนาะต้องเอาหลักสิบด้วยนะครับแล้วก็เนี่ย นี่ก็เป็นในที่ในนะครับหกสามเก้าอืมต้องเอาหลักสิบด้วยนะครับเนาะ ต้องเอาหลักสิบด้วยนะพฤหัสแรกนะครับต่อมานะครับที่สองก็เอาเหมือนเดิมเลยนะครับเนาะก็จะเป็นนะครับในที่ในนะฮะ สาม เจ็ดแปดห้าเนาะอืมแต่เอามันเจ็ดเจ็ดแปดห้าก็พอเนาะอันนี้มันเยอะไปนะครับเจ็ดแปดห้านะครับนี่ก็มาห้าเจ็ดเก้าสองนะครับก็มาสอง นะครับเจ็ดสองเก้าเนาะก็มาเก้า นะครับอ่าสองมาสามเนาะหกหนึ่งเจ็ดอ่ะก็มาหกนี่แหละครับ แล้วก็มาดูพฤหัสที่สี่นะครับก็ต้องดูก่อนหน้านี้นะครับเนาะอันนี้เป็นห้าหนึ่ง ศูนย์นะอ่ะก็มาห้านะครับ สองแปดสามอ่ะก็มาแปดนะครับ ห้าเก้าศูนย์นะครับอ่ะก็มาห้านะครับเนาะอ่านั่นแหละนะครับก็ล่าสุด ศูนย์หกศูนย์นะครับในเด่นอาจจะเอารองเก้านะครับก็แสดงว่าล่าสุดเนี่ยนะครับก็จะเป็นที่ในเด่น เด่นศูนย์แล้วก็หกเนาะอ่าให้ลองไว้เก้าแล้วกันนะครับเนาะก็ขอให้นะครับสูตรนี้เดินดีอีกแล้วกันนะครับถ้ามันจะจับเนี่ยมันมันก็จับคล้ายๆกันนะครับเนาะอย่างเช่นในพฤหัสที่ สามนะครับก็ได้ในตัวเด่นตรงนี้แล้วนะครับมันก็จะนำ ในตรงนี้ไปเพิ่มแต้มนะครับมันเพิ่มมันก็เพิ่มเหมือนกันอันนี้มาเด่นหกแล้วเนาะนะครับนี่ นี่ ก็ต้องดูนะครับ พฤหัสก่อนหน้าว่ามันมายังไงนะครับ อ่าฟังตรงนี้อาจจะงงๆนะอ่ะดูไปเรื่อยนะครับเนาะเจ็ดแปดห้านะอ่ามาห้าแล้วเนาะอ่าก็ต้องนะครับ นำหลักสิบนะครับอ่านำหลักแสนเพิ่มแต้มแปดเป็นเก้า หลักหมื่นลดแต้มสามนะครับก็จะได้สองเนี่ย เนี่ยก็เอาเจ็ดแปดห้ามาจับกันกับเก้าแปดสามสองเนี่ยนะเนี่ยก็มาสาม สามห้า อันนี้ก็ต้องทำเหมือนกันนะครับเจ็ด เก้า สองเนาะอ่ะก็มาสอง ก็นำมานี้เพิ่มแต้มนะครับสามเป็นสี่ หก ลดแต้มมาเป็นห้าเนี่ยเนี่ยก็นำสี่ตัวเนี้ย นะครับมาจับกับเจ็ด เก้า สองนี่ก็มานะครับสาม สอง สอง สาม นี่สามนี่สองนะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับก็อันนี้หนึ่งอ่าเจ็ด สอง เก้าเนาะมาเก้า ก็ต้องนำนะครับในที่ในตรงนี้นะครับ เจ็ดเป็นแปดนะครับหนึ่งก็ลดแต้มมาเป็นศูนย์เนี่ยเนี่ยก็ศูนย์ เก้า นั่นแหละนะครับงวดงวดที่แล้วนะครับที่พฤหัสที่สามนะครับหลักแสนก็ต้องเพิ่มแต้มเก้าเป็นศูนย์ นะครับแปดลดแต้มมาก็จะเป็นเจ็ดเนี่ยนะครับเนาะ เนี่ยก็อันนี้ก็ได้หกแล้วเนาะ เนี่ยศูนย์มาตรงนี้นะครับเนี่ยก็มาล่าง นะครับ อ่ะนะครับนั่นแหละนะครับล่าสุดนะครับล่าสุดก็ตัวเด่นตัวนี้นะครับ แล้วจะจับกับตัวไหนนะครับก็ต้องมาดูก่อนหน้านะครับว่ามันจับตรงไหนอะไรยังไงนะครับก็เท่าที่ดูแล้วนะครับมันก็จะจับในที่ในหลักสิบนะครับ หลักสิบ ลดแต้มนะครับ เนี่ยสาม อันนี้ห้ามาจากตรงนี้แล้วเนี่ยเนี่ย ก็สองห้าสองมาล่าง อันนี้เหมือนกันนะครับสอง แปด สามอ่ะแปดมาจากนี้นะครับ ซึ่งในตรงนี้นะครับสามลดแต้มมามันเป็นสองนะครับอ่ามันไม่ได้ศูนย์นะมันต้องมาเพิ่มแต้มในตรงนี้ ก็ต้องเพิ่มไปเป็นเก้าเป็นศูนย์นะครับนี่ ก็ถึงจะมาศูนย์ แปดนี่มาล่างเหมือนกัน ตรงนี้น่าจะอาจจะงงๆนะฮะถ้าใครยังงงอ่ะเดี๋ยวผมเขียนให้นะครับ เดี๋ยวสรุปให้นะครับอ่าตรงนี้ห้า เก้า ศูนย์เนาะอ่ะก็ได้ห้ามาจากตรงนี้แล้วเนาะอ่าตัวที่จะมาจับเลยนี่ เอาในตัวนี้ลดแต้มนะครับนี่นี่ก็ได้สาม ห้า ถ้าตรงนี้เพิ่มแต้มศูนย์เป็นหนึ่ง ศูนย์เป็นหนึ่ง ก็แสดงว่าล่าสุดนะครับอ่ะตรงนี้ลดแต้มเนาะ อ่าเก้าก็จะเป็นแปดนี่ได้แล้วแปด เก้า แล้วก็ในเอาตรงนี้เพิ่มแต้มนะครับก็จะเป็นสอง สองเพิ่มไปเป็นสาม ห้าเพิ่มไปเป็นหก นะครับก็จะได้สามกับหก นี่แหละนะครับมาจับกันกับในชุดนี้นะครับจับในชุดเด่นๆเลยนะฮะก็จะเป็นในที่ในศูนย์นะครับศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม ศูนย์ หกนะครับหก แปด หก เก้า หก สามแล้วก็หก หก นะครับอันนี้ตัวเด่นนะครับส่วนตัวรองนะครับก็จะเป็นในที่ในเก้า แปด เก้า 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 สาม เก้า หก นี่เลยนะครับ ก็ลองนำไปจับแล้วกันนะครับเท่าที่ดูแล้วนะครับมันก็มาได้ทั้งล่างแล้วก็ทั้งบนนะครับเนาะครั้งก่อนก็มาล่างมาล่างเหมือนใน นะครับมาล่างเหมือนในปีหกสี่ ปีหกสี่ล่าสุดก็มันถ้ามันเหมือนในปีหกสี่อีกมันก็ก็น่าจะเป็นในชุดนี้ก็น่าจะมาบนหรือเปล่านะครับเนาะอ่ะจะมาบนมาล่างนี่ก็ลองลองนำไปพิจารณากันนะครับเนาะสำหรับในหวยที่ออกวันพฤหัสนะครับพฤหัสที่สี่ของปีนี้นะครับแล้วก็ขอให้มาแล้วกันนะครับเพราะว่าก็นำมาเปรียบเทียบกันกับในปีสี่ สี่ หก ห้า หก สี่นะครับเพราะว่าสืบเนื่องจากนะครับทำไมถึงเอาปีนี้เพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับที่ทำสูตรนี้เปรียบเทียบเลขที่ออกมันเหมือนกันนะครับมันก็มีอยู่ในนี้นะครับ ทำไมไม่เอาปีห้าหกนะ จำได้ปีห้าหนึ่งทำไมไม่เอาเพราะว่าปีห้าหนึ่งออกวันพฤหัสวันเดียวนะครับ ปีห้าหกนี่น่าจะออกสองหรือสามวันนี่แหละพฤหัสนะครับ แต่ปีหกเจ็ดเนี่ยมันออกมาแล้วสามพฤหัสเนาะ ล่าสุดก็เป็นพฤหัสที่สี่ก็เลยเอาในปีที่มันออกวันพฤหัสนะนำมาจับอ่ะยังไงก็ขอให้โชคดีถูกหวยกันทั่วหน้าแล้วกันนะครับสำหรับในหวยออกวันพฤหัสย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับบางทีหวยออกมาแล้วก็อาจจะไม่มีในนี้เลยก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้นะฮะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเนาะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ